เข้าสู่ภารกิจครับ เวลาดีจังเลยครับเวลาเพิ่งจะ10 วิเองครับ
เออไปได้ได้อันนี้ได้
โอ้ยแต่จุดนี้ลมมาแล้วครับลมจากด้านซ้ายมือครับ
โอ้เข้าห้องแล้ว
โอ้ยเจอเพื่อนครับผ่านจุดหนึ่งครับ
เฮ้ยได้
เก่งมาก
แล้วก็จุดสอง
โอ้ย
อุ้ยเร็วนะเนี่ย
แต่ก็เร็วนะ
ท่านผู้การครับแต่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือจังหวะที่จะผ่านเพื่อนเนี่ยครับยากครับเพราะว่าต้องให้เครื่องบินลอยผ่านแล้วตัวเขาต้องรอดครับตรงนี้ยากครับนะครับดูดิครับแล้วจังหวะนี้มันมีลมเข้ามาได้ด้วยครับ โอ้โหนี่ยากเลย โอกาสครั้งที่สองมาครับ มาแล้วครับ นะเขาช้าลงนะครับคุณไก่มะเขาไปช้าลงนะครับ
เออ เขาเริ่มเสถียร
ตรงนี้10 วิครับประมาณเดิมเลยครับจุดนี้ยากครับเพราะมีลมมาจากด้านข้างครับโอ้โหแต่เขาก็โอ้โหดูเขา
ลมแรง
โอ้โหเขาเอาอยู่เลยครับ
เอาอยู่โหเก่งมาก
แล้วก็เข้าห้องเรียนแล้วครับ เครื่องร่อนข้ามเพื่อนครับตัวเขารอดใต้เพื่อนแล้วก็เครื่องร่อนข้ามเพื่อนตัวเขารอดใต้เพื่อนครับ แล้วก็ ลงจอดครับ
เบาลูกเบา เย้
ลงจอดหมายเลข2
โอ้โหสุดยอด
ครับ